ครับสวัสดีครับน้องๆลูกๆหลานๆ คลิปนี้ก็เป็น คลิปที่3แล้วนะครับเดี๋ยววันนี้จะปั้นลิง คลิปที่3จะปั้นลิงให้น้องๆดูนะ ปั้นหงอคง <laughs> ปั้นหงอคงหรือว่าลิง ปั้นลิงนะครับลิง โทษทีอันนี้ปั้นลิงให้ดู ก็เหมือนเดิมนะครับตั้ง เท้านี้ก็ ยังปั้นอยู่เหมือนเดิมนะรูปทรงก็เหมือนเดิมปั้นง่ายๆสอนวิธีคือปั้น ง่ายๆถ้าทำยากๆก็โอเค จะทำให้ดูทำเป็นตัวอย่างครับถ้าทำยากๆก็ อย่างปั้นขานี่ครับ นี่ปั้นขานี่ อันนี้ยากหน่อย เดี๋ยวสอนแบบละเอียดเลย จะไม่หวงวิชาแล้วก็ จะได้เอาไปประกอบอาชีพในช่วงโควิด ในช่วงนี้ลำบาก ใคร มีวิชาก็โอเคครับทำมากินได้ ใช้คัตเตอร์ครับใช้คัตเตอร์ฝีมือล้วนๆนี่หาง ปั้นหางก็โอเค อันนี้หาง อันนี้หาง ใส่สะดือสักหน่อย <laughs> มันเป็นรูปตลกตลกน่ารัก ก็ใส่สะดือให้ลิงสักหน่อย โอเค หางตกไปแล้ว โอเค มีไม้จิ้มฟัน ใช้เป็นเครื่องมือ โอเคจิ้มสะดือ ชัดไหม กล้องชัดหรือเปล่ากล้องชัดหรือเปล่า แล้วก็ ทำมือ ทำไม้ทำมือ โอเค เสียดมือ เสียดมือ โอเค อันนี้ตั้งไว้ก่อน เดี๋ยวดูนะครับ โอเค เดี๋ยวปั้นหัวนะครับเริ่มปั้นหัวเลย น้องๆตั้งใจดูดีๆนะครับลูกๆปั้นไม่ยาก นี่หัวทำเป็นกลมๆ ทำแก้มลิงหน่อยครับทำแก้มลิง ลิงแก้มเขาจะใหญ่หน่อยนะครับ โอเค นี่แก้มลิง แก้มลิงนะครับ ตั้งไว้ก่อน ทำหูลิงหูลิง ตั้งไว้กลมๆ สองข้าง แล้วก็จะ แปะสีนี้นิดหน่อย โอเคสีนี้นิดหน่อย โอเค บี้เป็นแบนนะครับแล้วก็ติดเลยติดหูเลย ข้างนู้นบี้แล้วบี้ข้างนี้โอเค เป็นหูลิงนะครับ แล้วก็ใช้ไม้จิ้มอีกครับ ไม้จิ้ม ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับง่ายๆ แล้วก็มีคัตเตอร์ก็ทำปากให้ยิ้มหน่อย ยิ้ม โอเคทำปากให้ยิ้มหน่อยเอาใส่ลิ้นนักหน่อย ใส่ลิ้นแดงๆ ใส่ลิ้นแดงๆโอเค ใช้ไม้จิ้ม ก็จิ้มลงไป โอเค แล้วก็ นี่ไงครับ ก็ใช้ มือนี้มาจับที่แก้มหน่อยเป็นลิงกวนๆหน่อย แล้วก็เต้ย 2 3 4 5ก็เหมือนนิ้วคนนะครับจับตรงนี้ เนี่ยครับ พอดีเร่งรีบไปหน่อย แป้งยังไม่ทันติด โอเค